ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่และเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด หน่วยวันเข้าพรรษา เราจะเรียนเรื่องบทบาทหน้าที่ของพระสงฆ์นะคะ ประจำวันพุธที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พร้อมแล้วก็ไปเลยค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนั้น เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองกันให้ห่างไกลโควิดกันด้วยนะคะ โดยการใส่แมสก่อนออกจากบ้าน และล้างมือบ่อยๆกันด้วยนะคะ พระสงฆ์จะไม่ไปจำวัดที่อื่น เป็นเวลา สาม เดือนนะคะ เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย เพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบต่อไป และเผยแพร่ศาสนาแก่ประชาชน ให้มีจิตใจผ่องใสและมีจิต ที่เมตตาค่ะ คำศัพท์ท้ายหน่วยการเรียน ทบทวนคำศัพท์นะคะ Buddhist Lent Buddhist Lent แปลว่าเข้าพรรษาค่ะ Candle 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 แปลว่าเทียนค่ะ Monk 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 แปลว่าพระสงฆ์ People People แปลว่าประชาชน Metal Metal แปลว่าวัดค่ะ สำหรับงานศิลปะวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูให้นักเรียนกากบาททับภาพที่แตกต่างไปจากพวก อย่างเช่น รูปช้อนนะคะ อ่า รูปช้อนมีทั้งหมดสี่คู่ มีอยู่หนึ่งคู่ที่ไม่เหมือนเพื่อนนักเรียนคิดว่ารูปไหนคะ คู่ที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ นักเรียนคิดว่าคู่ไหนคะ อ่า คู่ที่สี่ถูกต้องค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าช้อนคู่ที่สี่หันหน้าไปทางด้านขวามือ แต่คู่ที่หนึ่ง สอง และสาม หันด้านไป หันหน้าไปทางด้านซ้ายมือถูกต้องค่ะ โอเค นักเรียนทำต่อให้หมดเลยนะคะ เราอย่าลืมระบายสีและเขียนชื่อตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีชมพูนะคะ แบบฝึกหัดเล่มสีชมพู วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเขียนพยัญชนะตัวทอธงคนนิยมค่ะ ต่อเลยค่ะ แบบฝึกหัดเล่มสีแดงคัดกอไก่ วันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนพยัญชนะตัวทอธงเช่นเดียวกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดเล่มสีแดงภาษาอังกฤษ Big and Bold นะคะ วันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนอักษรภาษาอังกฤษตัว L พิมพ์ใหญ่ และก็ L พิมพ์เล็กนะคะ L Lion สิงโตนั่นเองค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดคัดตัวเลข เล่มสีเขียวเล่มใหม่นี้นะคะ วันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนตัวเลขสามอาราบิกนะคะ ค่ะสามอาราบิกนะคะ อย่าลืมระบายสีรูปสุนัขให้คุณครูด้วยนะคะ เขียนชื่อตัวเองด้วยนะ โอเค คลิปนี้คุณครูก็จบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ